ช่วงให้ผมมีฉันจะมารีวิว add-on เป็น add-on นี้ครับผม ไข่ระเบิด โบสระเบิดออกมาปากนี่ครับผม ปังนะครับถ้ายิง เมื่อไหร่ก็เป็นระเบิดเมื่อนานนะ รู้สึกระเบิดจะแรงนั่นแหละ ไม่ตัวปลานี่ผมไม่รู้นะว่ามันแรงไงนะ นะครับโอ้มันติด สโล อันต่อไปคือขอบคุณครับ เป็นที่ฮิว คุณจริงนะที่ฮิวครับผม ไปเป็น กามังตะลันสีหรือเรียกไงว่า ครับผม นี่ครับผม อันต่อไป ไปเลยนะเอาไปไหนวะ มองไม่เห็น ช่วยแล้วอันนี้ เหมือนในเจ้าอันนี้นะครับ มันต้องใช้ในเซิร์ฟที่ ไม่ใช่ที่โลนะครับถ้าใคร ผมจะทิ้งลิงก์ให้นะ เปี้ยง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 นะครับ เดี๋ยวคนดู creeper อ้าว เมื่อกี้ กลายเป็น creeper สายฟ้านะครับแต่มันก็ตายนะครับ เมื่อกี้อ้าวอุตส่าห์เป็น น้องแค่สะเก็ดไฟใช่ไหมปุ๊บป้าบเรียบร้อย นี่ครับผม creeper สายฟ้า โง่ จะฆ่ามันครับผม เราไม่ไว้ชีวิตมันแน่ ปุ๊บไปครับผมระเบิด ทีนี้ลั่นไปเร็วป้าสองลูก ป้าเรียบร้อยครับผม อันนี้เหมือนจะเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันยิงแล้วมันอะไรนะ ลอยได้นะ ตัวใหญ่นั่นแหละ นะครับสั่งสอนให้มึงไปอยู่อากาศหน่อย ไม่อยากให้มึงอยู่นี่นะ ไปอยู่อากาศโอ้โหแรงด้วยนะ พอดีนายบินได้นะ แต่วันนี้มันต้องเจอ พลังแบบ ระเบิดหน่อย ไปพลังระเบิดไปพลังระเบิดไปกินลูกพลังระเบิดไปกินลูกนั่นแหละไปกินลูกพลังระเบิดไปกินลูกนั่นแหละ ตอนนั้นยังไม่ลงมาเลยวะลงมาแล้วกูไม่เห็นเลย หรือลงมาแล้วแต่กูไม่เห็น โอเคนะครับอันต่อไป ก็หมดปั๊บหมดแล้วนะ นี่ทั้งหมดทั้งมวล ของ add-on นี้ นะเฮ้ย ที่อะไรไม่รู้ ตาบอดปะ เมื่อกี้ตาบอดเปล่าเนี่ย นะ โอ้ผมลืมบอกนะเดี๋ยวเอาหมูก่อนแน่ เปี้ยงอ้าว ก็จะเป็นนี่ไงนะเขาบอกว่าถ้ามันโดนไฟฟ้า โดนไฟเผามันจะกลายเป็นนี่ มันจะกลายเป็นนั่นแต่ มันไม่เป็นนะ มันจะเป็นหมดนะ ไฟฟ้าผ่าเลยนะเป็นเทพเจ้าครับเราดูนี่ มันแล้ว เพราะว่ามันทำลายมันก็ น้อยทำลายทิ้งนั่นแหละผม จิ๋วไปนะโอ้ โคตรจิ๋วว่ามุมจิ๋ว มันตัวเล็กมากเลยนะ ไม่ต้องไปเลยไม่เจออะไรบอสกันหน่อย เป็นการหมั่นไส้ เล็กๆน้อยๆเป็นการหมั่นไส้เล็กๆน้อยๆจะไม่ล้าง ปาบอ้าว โอ้โหไก่
ไปล้างแป๊บนึง ไม่แป๊บ
เรือ นะ โน โบเอ็ดเคธนู ขี้ไหมโอ้ ดิดคุกหรือดิดควายดี โอเคนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลของตอนนี้ก็หมดลงไปแล้ว ใครชอบอย่าลืมกระทืบไลค์คลิปนี้นะครับไปถึง 20,000 ด้วยนะครับ กระทืบไลค์ด้วยครับที่สำคัญ อย่าลืมกด Subscribe นะครับถึงล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผม และ อย่าลืมบอกว่า ไอ้พวกนี้อะไรเจ๋งจุด กดที่ขวามือได้เลยครับ ปิ้ง อย่าลืมกดนะครับผมใครเจ๋งสุด ใครเจ๋งสุดคอมเมนต์ลงใน คอมเมนต์นะครับวันนี้ขอลาก่อนนะครับใครชอบผมเลยชอบมากกด sub ขอลาก่อนนะครับบ๊ายบาย ปังแม่งเลย โอ้โห